คุยกันจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาคือแฟนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับไม่ใช่ จริงๆแล้วเขาคิดเช่นไรกับคุณกันแน่นะคะ คุยกันจนคุณรู้สึกเหมือนคุณกับเขาเป็นแฟนกัน แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่แฟน แล้วจริงๆเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะ ได้ไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่ธาตุดินพฤษภกันมังกร ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ได้ไพ่สัน ให้ความหวังเอาไว้สวยหรูมากนะคะ ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้อย่างดีมาก ให้ความชัดเจนในบางครั้ง นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่า เรามีความหมายสำหรับเขา ทำให้เรารู้สึกว่าเราคือคนที่เขารัก เราคือคนที่เขาจริงใจ ใช้คำพูดที่ดูมั่นคงมาก ใช้คำพูดที่ดูน่าเชื่อถือมากนะคะ ใช้คำพูดที่เราฟังแล้วเราเคลิ้ม เราฟังแล้วเราเชื่อ แต่ในใจเขานะคะ คนคนนี้เขายังมีความสุข กับการที่ ได้ทำให้คนมาหลงรักเขา เขายังมีความสุขกับการที่เขา มีคนมาลุมรักมาชอบเขาเยอะ นะ เหมือนเขาเป็นคนที่ชอบทำให้คนมาหลงรักเขามาตกหลุมรักเขาอะเขาจะมีความสุขมากกับสิ่งที่เขาได้ทำแบบนี้ คราวนี้ถ้าถามว่า เขาคิดเช่นไรกับคุณกันแน่ เขาก็มองว่าคุณคือหนึ่งในหลายๆคนนะคะ ที่มาตกหลุมพรางในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมไพ่แปดถ้วย บางครั้งเขาก็หายไปเลยนะ บางครั้งก็หาย บางครั้งก็มานะคะ บางครั้งก็ชัดเจน บางครั้งก็ดูเหมือนไม่ชัดเจน เวลาเขาจะห่างก็ห่างไปแบบเราก็งงว่าเขาหายไปไหน เขาห่างจนเรารู้สึกว่าเราสับสน หลายครั้งที่เขาเขาทำให้คุณทุกข์ใจ หลายครั้งที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไปต่อได้ไหม นะ พอคุณจะถอยก็เหมือนกับเขาก็กลับมาให้คำมั่นสัญญาหรือพยายามมาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ หรือมาใช้คำพูดที่ทำให้คุณกลับไปเชื่อเขาอีก แต่คุณแต่พอคุณกลับไปเข้าไปเข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็เหมือนเดิม วนลูป วนลูปแบบเดิมๆนะคะ บางครั้งก็ดูจริงจัง บางครั้งก็ดูเหมือนไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจนะ เหมือนคำพูดเขาก็เป็นคนที่คำพูดเชื่อถือไม่ค่อยได้นะ แต่เขามีวิธีทำให้คนเชื่อในคำพูดเขา ได้ไพ่สามถ้วย นอกจากคุณเขายังมีคนอื่นอีกมากมายในความสัมพันธ์นี้ และในเรื่องของการพูดคุยในการของการส่งข้อความเนี่ยอาจจะเป็นแชทที่หนักกว่า อาจจะเป็นคุณนะคะที่ส่งข้อเป็นฝ่ายส่งข้อความหาเขาค่อนข้างเยอะ นะแต่สิ่งที่เขาตอบกลับมาก็คือจะเป็นข้อความสั้นๆ นะคะที่เขาตอบเหมือนกับไม่ค่อยอยากตอบ หรือบางทีเขาอาจจะตอบว่าเขายุ่งอยู่เขาไม่มีเวลา นะ และเป็นความสัมพันธ์ที่พอยิ่งคบเป็นนานๆเนี่ยคุณจะยิ่งรับรู้ได้ถึงในเรื่องของระยะห่าง นะคะคุณยิ่งรู้สึกได้ว่าเขาไม่เหมือนเดิม นะ ได้ไพ่สี่ไม้ ความสัมพันธ์ที่มีหลายคนในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็ให้ความหวังให้ความมั่นใจกับทุกๆคนที่เข้ามาอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์กับเขา ถ้าคุณไปต่อ มันก็จะเป็นการไปต่อแบบเรามองไม่เห็นอนาคตเรามองไม่เห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ เขายังคงเป็นคนที่รักตัวเอง นะคะมีความสุขกับตัวเองถ้าถามว่าตอนนี้เขาให้ใจกับใครแบบจริงจังหรือยังเขายังไม่ได้ให้ใจกับใครทั้งสิ้นเลย เขายังคงรักตัวเอง เขายังเขายังคงมีความสุขกับการที่เขาได้ทำให้ คนหลายๆคนนะคะมาตกหลุมรักเขา เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยว่า คุณอยู่ในสถานะใดกันแน่ก็คือคุณก็อยู่ในสถานะ กับอีกหลายๆคน นะคะที่เขา เขาเรียกว่า ให้คำมั่นสัญญา นะคะหรือทำให้ตกหลุมพราง คุณคือหนึ่งในหลายๆคนนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ที่อยู่ในตัวเลือกของเขาแต่ถามว่าตอนนี้เขาเลือกใครหรือยังเขายังไม่ได้เลือกใครสักคนเลย นะเขายังเลือกที่จะรักตัวเขาเองอยู่ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะคุยเหมือนแฟนแต่ไม่ใช่แฟน เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำแบบนี้และชอบคุยลักษณะแบบนี้ กับคนทั่วๆไปไม่ใช่แต่กับคนคนเดียวนะคะ และสุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะไปยังไงต่อนะคะ จะไปยังไงต่อคุณจะเป็นฝ่ายถอยออกมาหรือว่าอย่างไรหรือว่าคุณจะทำใจได้แล้วถอยออกมานะคะเรามาดูไพ่กัน ในไพ่ The World คุณจะมีจุดสิ้นสุด นะคะความอดทนของคุณจะมีจุดสิ้นสุดนะจะมีขีดจำกัดซึ่งในเวลานี้คุณกับเขานะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์มันมาถึงใกล้จุดที่คุณจะถอนตัวถอนใจออกมาแล้วนะคุณยิ่งไปต่อคุณก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์นี้ ยิ่งพยายามคุณก็ยิ่งเหนื่อย ที่ผ่านมาคุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคุณอยากให้ความสัมพันธ์มันไปได้ต่อนะ นะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะยิ่งพยายามคุณยิ่งเหนื่อย ยิ่งพยายามคุณยิ่งหาทางออกให้ตัวเองไม่เจอ นะคุณมองไม่ออกว่าทางออกคุณจะไปยังไงดีจริงๆมันมีทางออกแต่ คุณยังรักเขามากจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะตัดอกตัดใจจากเขาได้ทั้งๆที่คุณก็รู้นะคะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างในใจคุณแล้วล่ะนะคะว่ามันไม่น่าที่จะไปต่อได้หรือเขาไม่น่าที่จะจริงจังจริงใจกับคุณ ยิ่งตามยิ่งเหนื่อยเราตามเขาไม่ทันด้วยนะคะ มันเหมือนวิ่งไล่จับเขานะแล้วเราวิ่งไม่ทันเขา ไพ่สามถ้วยเขายังมีความสุขกับสังคมแวดล้อมเขากับคนที่อยู่รอบรายรอบตัวเขานะแล้วทุกครั้งเวลาที่เขาไปมีความสุขเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคุณเลย นะหรือว่าตัวคุณนะแทบจะไม่มีตัวตนในพื้นที่ของเขาในสังคมของเขาเลย ไพ่ Hierophant เป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องถามตัวเองนะคะว่าคุณจะไปต่อจริงๆเหรอ คุณจะอดทนรอให้เขา กลับมาสนใจคุณกลับมาจริงจังกับคุณได้อย่างนั้นเหรอนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องตั้งสติให้ดีคิดให้รอบคอบนะคะในความสัมพันธ์นี้ ได้ไพ่ Temperance มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความมั่นคงอะไรใดๆเลย ได้ไพ่หนึ่งไม้ไพ่บอกว่าคุณยังมีโอกาสนะคะคุณยังมีโอกาสคุณยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่คุณยังมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตรักของคุณนะคะเพียงแค่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณกล้าที่จะก้าวออกมาคุณกล้าที่จะตัดสินใจจบออกมานะ ได้ไพ่เก้าไม้ ตอนนี้คุณกำลังคิดมาก คิดมากคิดเยอะ คุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่มีเขาแล้วคุณจะไปยังไงต่อคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถที่จะ ขาดเขาได้คุณกลัวกลัวว่าถ้าคุณตัดสินใจจบออกมาแล้วเนี่ยนะคะคุณจะไม่มีใคร ไพ่จงบอกว่า ต่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปเขาก็ไม่ได้สนใจเราเขาก็ยังสนใจแต่ตัวเขาเองเขามีจุดโฟกัสในชีวิตเขาเขามีจุดมุ่งหมายในชีวิตเขาในตอนนี้นะคะซึ่งไม่ใช่ในเรื่องของความรักในความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณเลย เขาสนใจในเรื่องอื่น คนคนนี้เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับตัวเขาเองมากกว่าความรู้สึกของคนอื่นคนอื่นจะรู้สึกยังไงคนคนนี้เขาไม่ได้สนใจนะคะเขาความรู้สึกของตัวเขาเองเป็นที่ตั้งเท่านั้นเอง แล้วถ้าในความสัมพันธ์ต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่มีการพัฒนาเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะนิ่งมาก เวลาของเขาหมดไปกับในเรื่องของการงานของเขาหมดไปกับในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการหาเงินหาทองของเขานะคะไพ่ The Empress ไพ่เก้าถ้วยนะ เขาเป็นคนที่มีความสุข มีความสุขกับชีวิตตัวเองในตอนนี้โดยที่เขาคิดว่าเขาไม่ได้จำเป็นต้องแสวงหาในเรื่องของความรักแต่ชอบทำให้คนมาลุมรักนะคะเขาเป็นคนที่ชอบทำให้มีคนมาลุมรักเขาแต่เขายังไม่ได้คิดที่จะรักใครแบบจริงจังนะตัวเลือกเขาค่อนข้างเยอะมากคนคนนี้ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้จะไปยังไงต่อ ไพ่สี่เหรียญ การรอคอยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นะคะการโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวในความสัมพันธ์การโดนทิ้งให้รอคอยหรือหลายครั้งนะคะที่เขาอาจจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณเอาไว้รับปากอะไรกับคุณเอาไว้เนี่ย พอรับปากเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะทำตามที่เขาพูดนะหรือเขาเรียกว่ารับปากไปแล้วเขาก็ลืมเขาก็ไม่ได้ใส่ใจ แต่คุณน่ะยังยึดมั่นในคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับคุณคุณยังคงรอคอยนะคะว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะทำตามที่เขาพูดเขาจะทำตามที่เขาสัญญา ได้ไพ่เดอะมูน ความสับสนความว้าวุ่นใจของคุณ ความเหงาความเศร้าโดยเฉพาะนะคะเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณเวลาที่เขาห่างหายไปจากคุณคุณเศร้ามาก ได้ไพ่ เด็กไม้คำพูดคำจาของเขาคำมั่นสัญญาของเขานะจะเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาพูดไปเรื่อยนะเขาคิดอยากจะพูดอะไรเขาก็พูดแต่เขาไม่ได้ใส่ใจที่จะทำตามที่เขาพูด สุดท้ายแล้วคุณจะออกจากสถานะความสัมพันธ์นี้ได้หรือไม่นะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะออกจากสถานะความสัมพันธ์นี้ได้หรือไม่ ไพ่ห้าเหรียญ กว่าจะตัดใจได้ไม่ง่ายนะ กว่าที่คุณจะตัดใจได้ไม่ง่ายเลยนะคะคุณอาจจะต้องพยายามพาตัวเองออกมาพบเจอผู้คนนะคะอยู่กับเพื่อนอยู่กับงานหรือเวลามาโฟกัสเรื่องงานให้มากขึ้น นะพยายามทำตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องคิดถึงเขามากนักนะเพราะใจคุณนะยังวนเวียนคิดถึงแต่เขาอยู่ตลอดเวลาคุณรักเขามากนะคะคุณให้ให้ใจเขามากคุณใส่ใจเขามากเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทุ่มเทความรู้สึกของคุณให้กับเขาหมดเลยเวลาที่ผ่านมามันไม่ใช่น้อยเลยนะคะเหมือนคุณเสียเวลาให้กับคนที่เขาไม่ได้ใส่ใจเรานะนะมันเป็นการให้ที่เสียเวลาคุณมากๆนะ ได้ไพ่ควีนดาบ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยนะ ถ้าคุณตัดสินใจจบได้ถ้าคุณไม่เอาเขานะคะมาเป็นเขาเรียกว่ามามาเป็นเจ้าชีวิตของคุณน่ะนะคะยิ่งคบไปคุณก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งคบไปคุณก็ยิ่งเครียดยิ่งคบไปคุณก็ยิ่งสับสนเพราะว่าตัวคุณน่ะคุณจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าคุณเข้าไม่ถึงเขายิ่งคบยิ่งคบกับเขาเนี่ย ระยะห่างมันก็มีมากขึ้นยิ่งคบนานคุณก็ยิ่งมองหาทางออกไม่เจอนะคะแล้วเรียกว่ายิ่งถลำลึกลงไปเรื่อยๆในความรู้สึก นะส่วนตัวเขาเองยิ่งคบกับเขานานไปเนี่ยเขาก็ยิ่งมีระยะห่างกับคุณออกไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีข้ออ้างกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆงานยุ่งบ้างไม่มีเวลาบ้างห่างหายไปโดยไม่บอกเหตุผล ห่างหายไปโดยที่คุณก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน ได้ไพ่สิบถ้วย ได้ไพ่ เด็กดาบ และได้ไพ่ควีนเหรียญนะถ้าไปต่อคุณก็จะต้องเหนื่อยเพราะคุณจะต้องเป็นฝ่ายดูแลเขาเป็นฝ่ายเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายให้ใจเขามากนะคุณอาจจะมีความสุขนะคะกับการได้ใกล้ชิดเขากับการได้ดูแลเขากับการได้รักเขานะคะแต่ตัวเขาเองเขายังทำอะไรตามใจตามอารมณ์ตัวเองเขาอยู่นะคะเขายังไม่ได้ให้ใจกับเราแต่เราน่ะให้ใจเขาไปมากแล้วเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณไปต่อมันยิ่งเสียเวลาถ้าคุณไปต่อเขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะและ การตัดสินใจครั้งนี้การที่คุณจะจบความสัมพันธ์นี้ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเท่านั้นนะคะไปต่อแล้วมันมองไม่เห็นอนาคตมันมองไม่เห็นในเรื่องของความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เลยนะ คุยเหมือนแฟนแต่ไม่ใช่แฟนเพราะว่าเขายังไม่ได้คิดที่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนค่ะ